ปิ้งนกแม่น้อยล่ะพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลากับปิ้งปลาแม่น้อย ตัวผู้ขึ้นเทิงนี่จ้ะ
คนนะจ๊ะ
คันตัว คันตัวผู้ อยู่หลุมตัวแม่มันก็ อ่ะทักทายสบายดีตอนเช้าๆวันนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายละที่ชุมคอยกับทีมงานอยู่ป่านะ เดี๋ยวจังน้อยคอยก็จะได้ไปยามเบ็ดแล้วก็กู้เอากลับนะ อ่ะ ลงห้วยก่อนบัดนี้ เบิ่งเบ็ดก่อนบัดนี้ คือเงียบแท้ อืมเครียดก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบ็ดหลังนี่ หลังนี่คือแก่เฮาคักแท้ พี่เลือกก็ถือก็ แก้วทำนะพี่น้องเอ้ย แก้วเงือบไม้นี่ พี่เลือกถือนี่นะ อือ ปลามันก็ถือก็ แก้วหูเลย โอ้ได้แล้วพี่น้อง ปลาเย็นเลย ตัวเพิ่งเยอะนึง แกเฮาเอิม เบื้องหลังนี่ดู หลังนี่ร้อนหลังนี่ หลังนี่ดี หลังนี่มีร้อนฮอตเยอะหลังนี่ หลังนี้รอน หลังสุดท้ายเลย โอ้ยรอนหลังสุดท้ายก็ได้ ตอนนี้เบ็ดกายามครบแล้วพี่น้องเอ๋ยได้ไปเยี่ยมตัวเดียว วันนี้จะไปกู้เอากลับก่อนว่ามันจะถืออีบ่กลับกะเจอตั้งแต่มื้อมาพุ่นละ โอ้ยมีถือกลับก็ได้ ขนาดเจอตั้งแต่มื้อมาก็ยังมีถืออีกพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวเบิ่งกลับหลังนี่ อ้าวหลังนี่ผัด คือเห็นเท่ากับ เอาเลยกระแตคือไปอยู่ผู้ซะถือกระแตได้ ขึ้นมาอยู่พี่ หมดตึกมาเลย อืมตัว ถือกระแตหากระแตอยู่วงหนึ่งกลับอยู่วงหนึ่งพี่น้องเอ้ย ฮะ กลับกับกระแตอยู่คนละบ่อน ไปไปเบิ่งหลังต่อไปหาก็ได้กระแตตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็มีถือหลังนี้ก็ กลับกายามครบแล้วพี่น้องเอ้ยถือทอกกระแตตัวเดียวนะ เบ็ดกะได้ปลาเย็นตัวเดียวพี่น้องเอ้ย มีมานเริ่มมันนี้ ก็จะได้อ้อมบอนก่อนเออขึ้นมาฮอดบอนแล้วนะ ได้ปลาตัวนึงกับกระแตตัวนึง วันนี้ข้อยก็จะได้ไปจอบไก่ป่าก่อน เพราะได้ยินเสียงหันแต่เช้านี่ อยู่เทิงดานนี่ ลองเลาะไปลองเบิ่งก่อนเพราะว่าทีมงานของเราก็ยังไม่ทันมานะ เสียงหันอยู่เทิงผู้พี่น้องเลย มานี่คนพ่อผ่านพี่น้อง ตัวบักเหนียวเรื่องผ่าน เล่นได้ปุระ มานี่กินนี่เห็นฟานพี่น้องเอ้ย หน้านี่ห้อยมันนะ หน้านี่ มันดีนค่อยแล้วมันแลนนะ หน้านี่มันแลนกงห้อยแล้วมันแลนแลนกลับ ก็เห็นแต่ข้าก้นข้าหางมันพี่น้องเอ้ย เยอะเตอฟานมันนะ นี่ห้อยมันนะ มันแลนมาพี่ละ ห้อยนะ หน้านี่ นี่ห้อยนี่ ฟานเลย อ่ามันแล่นกลับคืน มันแล่นไปพูละ ว่ามาจอบไก่ไปติเห็นฟานพี่น้องเลย ผู้ไก่กระตาแล้วตัวนาผู้ เจ้าดินฟานตัวนั้นนี่จัก กระตาละเดี๋ยวค่อยไปก่อน ไก่ก็ เฮามาหอดกลางดานก็คือแล้วก็เสียงไก่ก็มิดพี่น้องเลย มีจักทางไปค่อยก็ได้มีมีเสียงไก่ก็มีหันเลย ค่อยก็เลยย้อนกลับบัดนี้คืนเมื่อบ่อนบัดนี้ ตอนนี้ทีมงานเฮาก็มาแล้วผู้หนึงนะ ค่อยก็เฮามาฮอดบ่อนแล้วพี่น้องเลย มาทีมงานก็ได้ปลาทงหนึงผู้
นกตัวนึง
โอ้ในนกตัวหนึง มาแล้วจ้ะ ยังมาคำสอน
นกกระโตงแล้วเนาะ
อืมนกตรงเขียว
เอาคัก มีแต่ยิงไปเจอ
อ่ะบัดนี้ค่อยก็จะได้หาหนึ่งข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย หนึ่งข้าวทาทีมงานอีกผู้หนึงมานะทีมงานผู้หนึงมาก็จะได้หาอยู่กินบัดนี้ ตอนนี้เข้ากับค้างขึ้นแล้วแล้วนะ อันนี้ก็ปลาได้มาเมื่อคืนนี้นี่นะได้มาเมื่อวานนี่เอาไปซานะกับทีมงาน ย่างเบิ่งมันแห้งเนาะ ก็ยังไม่ทันแห้งคักเลยพี่น้องเลย ใส่ย่างเอา เดี๋ยวจะเท่าเข้าก่อนพี่น้องไอ้บ้านนี้ สุกแล้วเราว่าเสร็จ ทีมงานก็มาครบหมดละบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็จะได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนบัดนี้ก็เบิ่งบ่าวคำสอนมันจะได้หรือแน่นะ ก็ตกมานาลีนี่
ฮัลโหล นี่ว่าปะ มันห้องมันพลตายนะ
อ่าตกปลาคอกั้งปลาดุกบ่าวคำสอนมานขนาดมื้อนี้มานป่า
รอมา
เดี๋ยวค่อยก็จะโคไปเย็นก่อนจะเฮ็ดปีงนะเบิ่ง คือจะหนาวว่าเราบิจัก
เดี๋ยวว่าพี่เอาไปกินใช่ปะ
จริงๆเขาเฮียมือยางเส้นมือจอกใจ
เพื่อคือเดียวเลยจะเข้าได้
แต่ไปซื้อน้ำคำแต่พี่เช้าพยายามสิได้กว่านี้ ก็น้อยลางวิธีซื้อผู้ลางก็น้อยนะ มาแต่ติด ปลาปลาคำที่
ปิ้งไปเย็นก่อนพี่น้องเอ้ย
เป็นเป็นเป็นหนักที่มัน มันทำเป็นยังไงก็ไม่ น้องก็รออีตายก็ รีบนี่ ตาก็มีคือมาโหมู่ที่เนาะนี่เดี๋ยวไปกินที่ พอได้อันนี้ว่ามันลายที่เนาะ ห้องนั้นไม่ได้
ปลานี่ถ้าน้องเขาเลยแบบ ขาย เออเขาไม่เอา เออเขาหายเถอะ เดินชื่อเลย
ตอนนี้กระแตกระจี้แล้วนะทีมงานกับโคนกจักยีเฮ็ดกินเลยเนาะ เดี๋ยวข้อยก็จะได้ไปจอกกระแตอยู่น้ำพุ่นละ เบิก พริกปิ้งไปเย็นก่อน ไม่ไปจักนี่ มาคำสอนมันก็โคปลาเพิ่นได้ ปลาเบ็ดเพิ่นนั่นน่ะ เดี๋ยวค่อยจะจ้วอันนี้ก่อน จอกแต่ก่อน
พักนี่ทีมเช้าเลย โดนเหือกเลยหอนนะ แขนก้มก้มห้อยได้ แต่เพิ่งเออหอยเก่ามันไปนี่ได้ ขาจอบ
งอนงงงงนี่เลย
ขาจอบไม่ได้ยิงเลยนะ ขาไปเข้า จะจอบแบบที่ท่านข้ามคือโดนได้หอยไป ที่เห็น ไปไว้ตรงนั้นบอก แต่ลูกอยู่ลูกกลางคืนนี่
ตอนนี้บางคำสอนมันก็โคปลาขึ้นมาได้นะ เอาพิมพ์ใจก็โคนกนะ เพิ่นตำแจ่วเชิญ เครื่องหอมเครื่องแหน่ได้เพิ่นจะท่าไว้นั่นเลยของเพิ่น
ผสมเข้ากันแล้วมันยังหอม
พอก็ จะตำแจ่วพี่น้องเลยหอยพริกก่อนหอยหัวหอมจี้ก่อนนี่มันพริกหัวหอม จี้แล้วมันได้พี่น้องเลยตำแล้วมันนี่เสือเกิดเป็นงูเอาเท่านั้นได้ เครื่องปรุงเขากะ
พระจะเฮยข้ากับมีว่างก่อนนี่
ตำแล้วละแจ่วกะ นี่ปิ้งกระแตปิ้งปลาเย็นนะเฮาจะกินชอกินสามเมนูมีนะ ของกินนะกินปลาเย็นตัวนึงแล้วก็กระแต แล้วก็เตานี่เตานี่ปิ้งนกหัวใจนี่กินปิ้งนกอันนี้ปิ้งปลากังมาคำสอนนี่เฮาไม่ได้กินเนาะ เฮาจะแบ่งปันเดียวเมื่อไว้กินตะเฮินมาละ ของกินเฮาหลายอย่างมานี่ ขณะรอปิ้งปลาสุกกะกินมะปรางท่าพี่น้องเลย มะปรางเอามาเมื่อวานนี้ ไปซาป่าละเห็นกกมัน ก็เลยขึ้นไปสะเล่าเอาแตะมาแล้วเนาะมุนมาแล้ว มีแต่หน่วยแตะพี่น้องเลย
ก็โอ้ อืม
จำเกิดได้
มีโทรเยอะเลย
อืม
เดี๋ยวเรากรนก็ไม่นี่กันเกือบโง่นี่กัน
มาคำสอนมันจะเฮ็ดปรุง เกลือเป็นเกลือเป็นโน่ได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
แจ่ว
เฮ็ดเกลือเป็นโน่กินกับมะปรางก่อนกินส้มก่อน
กินมะปางก่อน
กินก้อนกินข้าวนะ ถ้าปิ้งปลาปิ้งกระแตไปเลยซุปไงจะได้กิน
ใส่น้ำตาลได้
ชวนบ่าวใจเพิ่นก็ลงไปโคปลานะ โคปลาที่เพิ่นได้มาเมื่อเช้าในถุงยางหนึงนะ ปรุงก็มีแป้งโน่น้ำตาลเกลือเสื้อโคโค่กัน
โค้งความเย็นนะข้ามเลย เออนะ
อืมโคโค่ก็มี
เป็นโน
กินชมเลย กินชมมะปราง ค่อยไม่ท่านเคยกินเลยนะชมมะปรางนะเพราะว่ามันมีแต่หน่วยชมนะเขาก็เลยกินชม เบิ้งลองมาก่อน อืม
ไม่ใช่
อืมหน่วยที่สองแล้วนี่ มุนมันหลายพี่น้องเอ้ย กินส้มมะปรางคล้ายๆกับกิน ส้มมะม่วงกับซอซุกนะ คล้ายๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยรสชาติไปเลยกินกันอันเดียวเลย เบิ่งปิ้งปลาเขาก่อนปิ้งปลาปิ้งกระแตก่อน เออตัวพี่น้อง ดำคลืออยู่ปิ้งปลาไม่น้อยอีกแล้วมื้อนี้นะ
อืมแย่เข้ากัน
เจอปิ้งปลาไม่น้อยละ ดำขนาดเลยไฟไหม้มาละ ตอนนี้ปิ้งนกกระสุกแล้วได้เป็นปิ้งนกไม่น้อยละพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลากับปิ้งปลาไม่น้อย มีตัวอันตัวดำคลือทั้งหมดไหม้นะ นะฮะ ยังท่าแต่ทีมงานมานะจะได้ยินเขานะทีมงานโคปลายไปซะแล้วอยู่โอ้ยผู้
ปลาเย็นนี่จนไหม้หมด
ปิ้งปลาไม่น้อยเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ กินกับปิ้งปิ้งกินกับแจ่วนี่ละแบบง่ายๆมื้อนี้นะ กินแล้วก็จะได้เดินทางเมื่อเก็บเครื่องมือนะมื้อนี้
กินตีนกแล้วก่อน จะแซ่บใช่ไหมที่มีหัวใจ นะกำลังจะไข่นะไข่นั่นนะ น้อยนี่
โอ้จูบ ยิ่งทุนเจ้าบี บีไป ไหลลงต่ำ
รอมึงรถปาดรถ
ขากระแตนี่ เงาละแต่ก็
เนี่ย ไปยิงเอาเก็บกินมาให้ นกมาให้ เดี๋ยวที่ยิงเรือ ตัวน้อยเนาะหายิงไอ้ตัวแดงเนาะ ตัวแดงมันใหญ่เนาะ
ตัวน้อยตัวผู้บ่
ตัวมา
ตัวมา
ตัวผู้
ตัวเขียวไม่ได้
อืมตัวเขียวน้อยนะ
นกกระบูเลย
เดี๋ยวกระเดียวตัวผู้ตัวเขียว
ตัวแดง ตัวผู้ บอกว่า
จักละ
มีไหมนี่ตัวนี้ ไข่นั่น
ตัวนี้ตัวนี้เลยตัวมา
อืมตัวนี้ไข่
ตัวน้อยตัวผู้
สัตว์สัตว์นึกสัตว์ปีเป็นอย่างนี้เนาะ ตัวผู้น้อยๆเนาะ
กระปาด
คือแกนผีโกนนั่นแหละเห็นบ่ ที่แกนผีโกนนั่นเห็นเนาะ
นึกบอยแบบไก่มันใหญ่กว่าตัวแม่เนาะไก่ฮะ
คือกระปาดแน่เนาะ
ตะแกนเขียวก็คือเดียวเห็นบ่ กระปาดจ้ะ โยกระทือล่ะ ทำตัวผู้ขึ้นเทิงนี่จ้ะ
คนนี่จ้ะ
ทำตัว ทำตัวผู้ อยู่หลุมตัวแม่มันก็ ทับตายล่ะ
บอยนะบอย
มันก็เฮ็ดทื่อละหมอนี่
คนนี่จ้ะ
คนน่าจะโพนโอนนั่นแหละแม่น้อย
มาแล้วมันก็มันไม่มีโทรไปนะ เป็นบางคน
เอาเลย
ตอนนี้คอยพร้อมทีมงานก็กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยนะ ก็ เครื่องของของเฮาก็เก็บขึ้นรถแล้วเป็นโซนหนึงละพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ จะได้เก็บพวกอัน อาหารที่เฮาหามาได้นะแบ่งเดียวนะ แบ่งเดียวแล้วแล้วก็จะได้มือนะ เป็นส่วนหลายก็มีแต่ปลาเลยพี่น้องเอ้ย พวกหนูพวกกระแตก็ไม่ค่อยได้นะได้หนูได้ ให้หนูหนูตัวนึงซะนะสองตัวซะนะหนูส่วนหลายมีแต่ปลา เพราะว่า เพราะว่าเฮาหาซาเอาได้หลายนะชุดนี้นะ เพราะว่ามันฝนมันมีตกมันน้ำมันแห้งนะ น้ำแห้งหลายวังนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กับปลาแห้งเฮากับมากองแล้วนะเดี๋ยวเฮาจะแบ่งเดียวก่อน
เอากว้างเลยมีได้เหมือนกันได้ ปุ๊บคนละแจ เอาคนละมุม สามดีป่ะอืมสาม ว้าวตัวมอนตัวนี้ ปลาดุกนี่ นี่ตัวปลาดุก
ตัวเดียว
ตัวเดียว
คืนไม่ได้มันสายตักฮะ
ตายละ ป่าเฮากับปันสามพูดนะแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ก็จะได้ให้ทีมงานเอานะ ตอนนี้ก็เครื่องของเฮาก็เอาแล้วมาละปลาก็ น่าฮะ ปันเดียวละได้ผู้นึงเกือบจะเต็มม้วยพุ่นนะ ปลาก็ได้อ่าสำหรับคลิปนี้คอยก็จะได้เดินทางเมื่อบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ก็จะได้ปิดคลิปลงเพียงเท่านี้ละ ก็ขอขอบคุณขอบเจอนะพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชม คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่